สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแวะกับพี่น้องหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ติดสถานการณ์ใช้คำว่ามันโหดเกินมนุษย์โหดร้ายเหลือเกินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่เรารู้กัน สามสี่วันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะกรณีเจ๊กั้งกับน้องฟ้านี่แหละค่ะพี่น้องมันเป็นการที่ เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็อดเอามาพูดไม่ได้เพราะว่าจิตใจทำด้วยอะไรทำไมถึงโหดร้ายทารุณขนาดนั้นอย่างที่เรารู้กันเพราะว่าเรามาสังเกตเห็นอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะว่าคำพูดคำจาของน้องเขาก็เป็นคนซื่อๆนะพี่น้องนะถ้าจะพูดตามจริงสืบเนื่องมาอย่างที่บอกมีพี่เขาติดต่อมาทางคุณหนุ่มกรรชัยออกรายการโหนกระแสในส่วนของโดนทำร้ายร่างกายน้องของเขามันก็เป็นเรื่องราวที่ออกทางสื่อมาเยอะแยะที่ติดตามกันอยู่ตอนนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่ ถ้าจะพูดความจริงก็คือ มองมองได้หลายแง่มุมไงคะพี่น้องคะไม่ว่าทางราชการเองทางผู้เกี่ยวข้องเองได้รับเรื่องราวแล้วทำไมไม่มีการกระตือรือร้นต้องเกิดเรื่องก่อนต้องร้ายแรงก่อนต้องมีนู่นมีนี่ก่อนเหรอถึงได้เป็นทำไมไม่มีการเข้าไปสืบเสาะหาว่าปัญหาเกิดจากอะไรเพราะเรื่องของเรื่องมันก็อยู่ที่ว่าตามที่ออกรายการโหนกระแสมีการที่ น้องคนหนึ่งก็เหมือนกับว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ยไปไปเป็น เป็นคนรักเป็นคน เป็นแฟนเก่าว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเป็นแฟนเก่าของพี่ชายแล้วก็พี่ชายก็เลยเอาน้องไปฝากไปดูด้วยตอนแรกก็บอกว่าจะเอาไปเรียนหนังสือแต่ก็ส่งเสียเรียนค่าแค่ปีกว่าปีเดียวเองไม่ถึงปีเองเพราะว่าน้องบอกว่าน้องไม่อยากเรียนแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะตอนนั้นเอาไปก็อายุสิบกว่าขวบตอนนี้ก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็เท่ากับสิบกว่าปีอยู่กับเขานั่นแหละค่ะแต่พี่ชายก็คือมีการเลิกรากันกับผู้หญิงคนนี้พอผู้หญิงคนนี้ก็ดูแลอ่า <coughs> ก็จะมีหมาหมาเยอะแยะแมวเยอะแยะเหมือนกันแมวก็หลายตัวหมาก็เป็นสามสิบตัวอย่างที่ว่าแล้วก็ให้น้องฟ้าคนนี้เป็นผู้ดูแลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่มาที่ไปแล้วสุดท้ายก็คืออ่ามีการทำร้ายร่างกายพี่ชายเห็นแล้วทนไม่ได้จริงๆเพราะมันอาการหนักก็เลยจำเป็นต้องอ่าหลอกล่อแล้วก็เอาตัวเขาออกมานั่นแหละคือที่มาที่ไปแต่มันมันมีจุดสังเกตอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะว่าในส่วนก่อนหน้านั้นมีการเกิดปัญหาอยู่เหมือนกันแต่ทำไมถึงไม่มีใครผู้ที่เกี่ยวข้องทางราชการทางผู้ที่เกี่ยวข้องที่มนุษยชนพวกนี้แหละค่ะพี่น้องคะทำไมไม่มีการไปช่วยเหลือเขาบอกว่ามีการมีชาวบ้านมีการร้องเรียนอยู่เหมือนกันไปไม่ว่าจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอะไรความยุติธรรมต่างๆพวกนี้มีการร้องเรียนไปอยู่เหมือนกันแต่เงียบไปถ้าไม่ถึงสื่อก็คงจะไม่มีรอให้น้องคนนี้อาจจะเสียชีวิตก่อนหรือเปล่าเราไม่รู้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือมันเป็นการที่จะมองได้หลายแง่มุมว่าหนึ่งละนายจ้างเราจะใช้คำว่านายจ้างลูกจ้าง <coughs> เพราะเหตุการณ์นี้เพราะว่า ถ้าจะบอกว่าเอามาเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานมันก็ไม่น่าจะใช่เอามาเลี้ยงเป็นนับถือเหมือนแม่นับถือเหมือนลูกกันมันก็น่าจะใช่เพราะว่ามันโหดร้ายเกินไปแบบนี้มันไม่มีคำใช้คำนี้ระหว่างสองคนมันเป็นการนายจ้างลูกจ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปทำร้ายเขาขนาดนั้นจิตใจทำด้วยอะไรแต่ที่สำคัญก็คือเขามีการยื่นร้องขอร้องไปทางหน่วยงานต่างๆผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีใครทำอะไรจนมาถึงสื่ออย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ถึงสื่อนี่ถือว่ามันสายเกินไปไหมก็ถือถือว่าสายเกินไปแหละเพราะถึงขั้นที่อวัยวะเพศเน่า ตาบอดหูเปลี่ยนสภาพปากเปลี่ยนสภาพอย่างนี้มันก็เท่าว่าเป็นการทารุณเป็นการซ้ำๆเป็นการทำโหดร้ายมานานเหมือนกันเป็นปีๆอย่างที่ว่าอย่างที่น้องก็พูดแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพราะถ้าจะพูดตามจริงว่าน้องเขาไปโหดร้ายอะไรยังไงไหมลักษณะท่าทางการที่พูดของน้องก็ไม่ได้เป็นคนที่โหดร้ายทารุณเป็นคนที่ ดุร้ายอะไรเลยอาจจะโอเคอาจจะประมาณว่าขี้เกียจอาจจะมันหลงลืมอะไรยังไงก็อาจจะเป็นไปได้แต่การพูดการจาของน้องถ้าเราเห็นตามสื่อต่างๆนี่ก็ถือว่าน้องก็เป็นคนปกติเป็นคนที่มีมารยาทเป็นคนที่ใจอบอ้อมอารีอยู่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนดื้อโหดร้ายอะไรทำทำให้ถึงขั้นเอาขนาดเอาชีวิตไม่รอดขนาดนั้นยังดีที่พี่ชายก็ช่วยออกมาได้ทันตอนนี้ก็เราก็ให้กำลังใจทนายเกิดผลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทนายเกิดผลรับปากกับคุณหนุ่มกรรชัยว่าจะมีการไปช่วยเหลือในด้านคดีอะไรอย่างไรเราอยากให้ลงโทษอย่างสาสมซึ่งตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามีการ จับไม่ว่าจะเป็นเจ๊คนนี้แล้วก็ผู้ใกล้ชิดอีกคนหนึ่งลูกน้องอีกคนหนึ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็คือติดคุกไปคืนสองคืนแต่เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีการประกันตัวออกมาไหมเห็นบอกเมื่อวานเป็นการยื่นประกันแต่มีการคัดค้านหรือไม่ไม่ทันเวลาด้วยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ก็ยังไม่ประกันตัวก็คือนอนคุกไปแต่เราเองไม่อยากจะให้ ไม่ไม่อยากจะให้อภัยค่ะพี่น้องค่ะถ้าโหดร้ายแบบนี้ถ้าเป็นอาการแบบนี้นั่นก็แสดงว่าเป็นคนจิตใจที่โอ้ยขนาดนี้อายุแค่สิบกว่าปีเองสี่สิบกว่าปีเองนะคะพี่น้องค่ะแต่ทำไมถึงโหดร้ายได้ขนาดนั้นเราอยากให้ลงโทษสังคมลงโทษแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ทางกระบวนการความยุติธรรมอะไรอย่างไรอยากให้ลงโทษแบบสาสมขนาดนี้ปล่อยคนแบบนี้ไว้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่มาดามหน่อยมองก็น่าจะเป็นจิตวิปริตหรือเปล่าครับพี่น้องค่ะเพราะว่ากับการที่ไปโหดร้ายทารุณบางคนก็บอกว่าโอเคเขาอาจจะไปอยากจะมีทรงมีเซ็กประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดอมมาดามหน่อยมองว่าถ้าเป็นเจ้าของบ้านจริงถ้าเลี้ยงคนงานไว้สักคนหนึ่งอะไรอย่างไรถ้าเป็นพิษเป็นภัยกับกับตัวเองแล้วควรที่จะ ส่งเขาคืนหรือไม่ก็เอาเขาออกไปไม่ต้องไปให้เขาอยู่ใกล้ ถ้าบอกว่าเขาเป็นอันตรายนะคะในกรณีที่อวัยวะเพศมาดามหน่อยจะมองอย่างนั้นว่าในกรณีที่อวัยวะเพศของเขาเน่าเปื่อยขนาดนั้นเพราะว่าใกล้ตัวเขาแล้วก็ อวัยวะเพศ อวัยวะเพศแข็งตัวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ประเด็นถ้าตัวเองเป็นคนปกติเป็นคนจิตปกติเนี่ยถ้าโอเคมีเหตุการณ์แบบนี้เอ๊ะมันอันตรายกับเราแล้วนะอะไรอย่างไรเนี่ยเราก็คือปล่อยเขาออกไป เอาเขาไปส่งบ้านอะไรยังไง หรือไม่ก็ต้องหาวิธีการทำอย่างอื่น แต่นี่ก็คือรูปร่างของเขาผิดเพี้ยนไปหมดเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ในการกระทำอยากฝากทนายเกิดผลเอากำลังใจไปให้ทนายเกิดผลสู้ๆในเรื่องนี้นะคะพี่น้องขาแล้วก็เอาเรื่องราวให้ถึงที่สุดปล่อยออกมาก็เป็นปัญหาแก่สังคมอยู่ดีแหละค่ะพี่น้องขาเพราะเหตุการณ์นี้เป็นคนจิตใจที่วิปริตจิตใจไม่ปกติแล้วนะสำหรับผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายก็ด้วยเหมือนกันล่ะค่ะผู้ชายคนที่ ชื่ออ้วนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือสิ่งที่เราติดตามข่าวอยู่รอดูค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้สังคมลงทัณฑ์ไปแล้วล่ะแต่ตัวเองอยู่ในคุกแล้วก็อยากจะให้คดีนี้มันเป็นคดีที่สอนใจอย่างที่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทำไมเพิกเฉยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามาติดตามกันในสิ่งที่มันโหดร้ายเกินไปนี่ผลสรุปจะเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันอีกทีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ